ส่วนต่อไปยูโร ยูโร กราฟมีทรงกลับตัวนะครับผม อ่า อาร์ เอส ไอ หก ของผมอยู่ที่เส้น ห้าสิบ นะครับ เทรนกราฟ กราฟตอนนี้ถ้าข้อมูลเดิมนะครับ ผมให้ follow sell อยู่ที่ประมาณ เอ่อ แถวแถว หนึ่งจุดศูนย์เก้าหก หนึ่งจุดศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ ประมาณนั้น ก็คือแนวนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้กราฟมันจิ้มมานิดนึงแล้วก็ขึ้นต่อ แต่ว่าขึ้นไปไม่ถึง high ด้านบนนะครับ อาร์ เอส ไอ ด้านบนมี overbought แล้วนะครับ แล้วก็มาที่ ห้าสิบ แล้ว เพราะฉะนั้นกราฟทรงเนี่ยกลับตัวใน time frame day นะครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องลุ้นนะครับว่ากราฟเนี่ยจะไปทางไหนก็คืออาจจะลงมาแถวนี้ แล้วก็กลับไป test เหมือนเดิมแล้วอาจจะลงมาก่อนก็ได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ ก็คือแนว sell แนวเดิมนะครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าหกเจ็ด อ่า หนึ่งจุดศูนย์เก้าหกเจ็ด ประมาณนั้นนะครับผม แต่ว่าถ้าใครจะลุ้น buy ทรงมาเริ่มที่จะไม่สวยนะครับ ไม่สวยแล้วนะครับผม อ่า เนี่ยนะครับ ก็คือขึ้นไปทำ high ทำ low ทำ high ทำ low แล้วก็ทำ high ที่ต่ำกว่า high เดิม เพราะฉะนั้นตามโครงสร้างเทคนิคแล้วเดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ว่ามันจะลงมาได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าหรือว่าในพรุ่งนี้เช้าวันจันทร์อาจจะลงมานิดนึงแล้วก็ขึ้นต่ออย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นใครเทรดขา sell ผมมองว่าก็ยังไม่ชัวร์แต่ว่าถ้าชัวร์จริงๆก็คือขอให้หลุดหลุดตรงนี้ก่อนก็ได้ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ โซนนี้แล้วกัน หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง อ่า เดี๋ยวผมให้ดูประมาณนี้ครับ ก็คือให้หลุด หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งศูนย์ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สี่ ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะทำการทำการ follow sell มาได้นะครับผม ที พี ตรงไหนครับ ก็ ที พี ก็อยู่ที่ประมาณแถวๆนี้ก่อนก็ได้ ที พี หนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดศูนย์แปด ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น Euro usd นะครับผมไปดูกราฟ อ่า ไปดูข้อมูล Fundamental นะครับ Fundamental บอกว่ายังไงนะครับผม จี ดี พี Euro น้อยกว่านะครับ แค่หนึ่งนะครับ จี ดี พี อ่า ดอกเบี้ย อ่า ตรงนี้เป็น ซี พี ไอ เป็น inflation inflation นะครับ อันนี้ก็ชนะนะครับผม interest rate อเมริกาดีกว่า แพ้หนึ่งนะครับ เป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง แล้วนะครับ unemployment rate นะครับผม อันนี้ก็แพ้เป็น สามหนึ่ง แล้วนะครับ จี ดี พี ไม่ใช่ จี พี จี ดี พี พี เอ็ม ไอ นะครับ อันนี้ก็แพ้ สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเป็นแนวโน้มขาลงได้นะครับ ใน Euro USD อันนี้ตามข้อมูลที่ผมใช้ในการเทรดนะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่จะเทรดสัปดาห์หน้ากราฟของ Euro USD เนี่ยเป็นแนวโน้มขาลงแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นผมลุ้นว่าถ้าหลุดทรงนี้นะครับ หลุด หนึ่งจุดศูนย์เก้าเจ็ด เนี่ย อาจจะลงมาถึงแถวๆโซนนี้ได้ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์แปดสอง แถวๆนี้ได้นะครับผมมาแถว แปดสิบแปดจุดสอง ของผมได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงกลับตัวแล้วนะครับ แต่ว่ายังลุ้นๆดูว่าจะผ่านอันนี้ได้ไหม หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สี่ แถวๆนี้นะครับ ถ้าผ่านได้มีโอกาสลงต่อนะครับผม แต่ถ้าใครเทรดหน้าบายก็ต้องห้ามก็ต้องลุ้นนะครับว่าไม่ให้ผ่าน สามสิบแปดจุดสอง ก็คือแถวๆ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์สี่ ประมาณนี้นะครับ